อ่าสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์สามิตรจากสถาบัน ไอ ที จีเนียส นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงการเตรียมเครื่องมือนะครับสำหรับสำหรับหลักสูตรพื้นฐาน Docker ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่าบนระบบปฏิบัติการ MacOS นะครับ ใครที่ใช้เครื่อง Mac นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าต้องเตรียมอะไรไว้บ้างนะฮะ อ่าก็สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการลงทะเบียน อ่าเข้ามาเรียนหลักสูตร พื้นฐาน Docker นะครับ กับทางสถาบัน ไอ ที จีเนียส นะครับ ผมอาจารย์สามิตรนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงการเตรียมเครื่องมือนะครับ บนระบบ MacOS นะครับ โดยที่ อ่า ใครที่จะเข้ามาอบรมนะครับ ในรอบสอนสดนะครับ หรือจะเรียนย้อนหลังก็ตามนะครับ แนะนำให้ ติดตั้งนะครับตัวเครื่องมือนะฮะที่จะใช้ในการเรียนในคลาสนี้นะครับ ให้พร้อมไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่ เราจะได้ เริ่มเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ไม่เสียเวลารอกันในห้องนะครับ ในห้องอบรมนะฮะ โดยรอบอบรมนี้จะเป็นวันที่ เก้า วันที่ สิบ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด นะเป็นรอบเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้ว เรามาเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับ สเปคพื้นฐานของตัว คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าตัวเดสก์ท็อปที่เราจะมาติดตั้งนะครับ ก็จะต้องเป็นผมจะใช้ตัว Docker Engine เวอร์ชันยี่สิบ นะฮะซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วก็ Docker Desktop เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วน Docker Engine Docker Desktop คืออะไรนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ในคลาสนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ก็พาติดตั้งอย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดอยากจะใช้เวอร์ชันล่าสุดตามในตัวอย่างที่ผมจะพาทำเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเป็น MacOS นะครับเวอร์ชัน สิบจุดหนึ่งสี่ ขึ้นไปนะครับ ก็คือต้องเวอร์ชันนี้เป็นขั้นต่ำหรือว่าใหม่กว่านี้ก็ได้นะครับนะ พวก Mojave พวก Catalina หรือ Big Sur อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะสามารถ set up ตัว Docker Desktop ได้นะครับ ก็แนะนำให้อัปเดตตัว Mac ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดไว้นะครับ สิบจุดหนึ่งสี่ ขึ้นไปนะครับ ก็ลองเช็คตัวสเปคของ Mac เราก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาตรวจเช็คให้ดูนะครับ ก็ลิงก์ในการติดตั้งก็คือ ลิงก์นี้นะครับ ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวตัว เอกสารชุดนี้นะครับ ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดได้ใต้คลิป วิดีโอคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้นะครับ ลิงก์เอกสารไว้ใต้ ใต้คลิปนี้นะครับ โปรแกรมนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่จะติดตั้งในคลาสนี้นะครับ จะมี สอง ตัวนะครับ หนึ่งก็คือตัว Docker Desktop นะครับ เป็นตัวที่ใช้ในการรัน Docker บนเครื่อง MacOS ของเรานะครับ ตัวที่สองก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการเขียนโค้ดบ้างเล็กๆ น้อยๆครับ ก็คือเครื่องมือ Visual Studio Code นะครับ หรือเราเรียกย่อๆ VS Code นะครับ ของ Microsoft เป็น Editor นะ ตัวเครื่องมือที่ใช้ในการเขียนโค้ด อ่าเป็นเครื่องมือฟรีนะครับ เป็น Open Source ตัวหนึ่งที่ Microsoft ทำมาแจกจ่ายนะครับ ใครที่เรียนกับผมมาบ่อยๆแล้วเนี่ย ก็น่าจะมีอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่นะครับ สามารถที่จะติดตั้งตามขั้นตอนที่ผมจะเล่าต่อไปให้ฟังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับ การติดตั้งตัว Docker Desktop นะครับ บนเครื่อง Mac นะครับ เราจะเริ่มยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะ อย่างแรกก็คือเราต้องไปดาวน์โหลดตัว Docker Desktop สำหรับ MacOS นะครับ ตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ใครที่ไม่อยากจะ search หาเองนะครับ หรือใครจะลอง search ตามผมก็ได้นะครับ มาดูกันเลยนะฮะ ผมขอสลับมาที่เครื่อง Mac นะครับ อันนี้เป็นบน อ่า เป็น MacOS อ่า ที่ผมจะทดลองสาธิตให้ดูในคลิปนี้นะครับ อย่างแรกคือลองเช็คก่อนว่าตัว MacOS ของเราเนี่ยเป็นรุ่นไหนนะครับ กดไปที่ตัวไอคอน Apple มุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็ About this Mac นะครับ เมนูนี้ก็ดูว่าตอนนี้เราใช้ตัว MacOS เวอร์ชันเท่าไหร่นะครับ ก็คือควรจะเป็น สิบจุดหนึ่งสี่ ขึ้นไปที่เล่าเมื่อกี้นะครับ ใช่ไหมที่ผมเล่าไว้ในสไลด์ตรงนี้นะครับ สิบจุดหนึ่งสี่ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เครื่อง Mac ผมก็ถึงนะครับ เวอร์ชันถึงนะก็คือเมื่อกี้ถ้าดูตรงนี้คือเวอร์ชัน สิบจุดหนึ่งห้า นะครับ เป็นตัว Catalina นะครับ ก็ Set up Docker เวอร์ชันล่าสุดได้เลยนะครับทีนี้ตัว MacOS นะครับ มันจะมี ซี พี ยู อยู่ สอง ตัวนะครับ ปัจจุบันตัว MacOS จะมี ซี พี ยู ที่เป็น Intel นะครับ เป็น Intel นะไม่ใช่ตัวนี้เดี๋ยวตัวกราฟิกนะ โทษทีตัว ซี พี ยู จะเป็นตัว Intel กับ ซี พี ยู ที่เป็นเนี่ย Intel ตรงนี้นะครับเนี่ยจะเป็น ซี พี ยู ที่เป็น Intel กับ ซี พี ยู ที่เป็นของตัว อาร์ม นะครับ หรือว่าตัว เอ็ม วัน นะครับตัว Mac M เอ็ม วัน นะครับ ใครที่ใช้ Mac เอ็ม วัน ก็จะมีตัวคลิปตัวไฟล์ที่ให้ดาวน์โหลดคนละตัวกันนะครับ กับตัว Intel นะ ซึ่งผมจะสาธิตบนตัว ซี พี ยู Intel นะครับ เป็น Mac รุ่นที่ผมใช้อยู่นะครับ โอเคฮะ เราก็จะลองมาเริ่มจากการเข้าตัวเว็บไซต์นะครับ เปิดตัว Google ขึ้นมานะครับ และจากนั้นก็ search เข้าไปบน Google นะครับว่า Docker Desktop for Mac นะครับ เดี๋ยวผม search ให้ดูอีกทีนะครับ Docker Desktop นะครับ for Mac ก็ search คำนี้นะครับ Docker Desktop for Mac นะครับ เราก็ลองคลิกลิงก์แรกที่เจอนะครับ คลิกลิงก์แรกที่เจอเลยนะ ปรับธีมหน่อยแล้วกัน ธีมสว่างก่อน <laughs> ดูยากนะครับ อ่า Docker Desktop for Mac ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่ามันก็จะพามาที่ลิงก์ที่ชื่อว่า hub dot docker dot com นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น Community นะครับ Community คือรุ่นที่เป็นอ่า Docker รุ่น Open Source นะครับ Docker รุ่นฟรีนะครับ เป็น Desktop นะครับ ที่ทาง Docker เนี่ยพัฒนามาเองเลยนะครับ โดยทีมงาน Docker เองเลยนะครับ ก็สังเกตว่าปุ่มดาวน์โหลดจะอยู่ทางขวามือนะครับ ถ้าบนเครื่อง Mac เนี่ยจะมีให้ดาวน์โหลด สอง แบบนะครับ ตัวไฟล์ที่จะ set up นะคือตัว Mac ที่เป็น ซี พี ยู ที่เป็น Intel นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ที่เป็น Apple เอ็ม วัน นะครับ หรือว่าตัว อาร์ม นั่นเอง ซี พี ยู ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องผมเป็น Intel นะ ใครที่ซื้อ Mac M เอ็ม วัน มานะครับ ให้โหลดตัวข้างล่างนี้แล้วก็ติดตั้งได้ตามปกติเลยนะครับ ทีนี้เครื่องผมยังเป็นตัว Intel อยู่นะครับ ผมก็เลือกตัวข้างบนตัวนี้นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ เอาละผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ เพื่อให้ไม่เสียเวลาในคลิปนี้นะครับ ผมก็ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสังเกตว่าเนี่ยผมมีการดาวน์โหลดไว้ตรงนี้นะ ผมจะขออนุญาตเปิดขึ้นมาให้ดูเลยที่ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับหาอืมใช่ดิอันนี้โอเคนะครับ ก็นี่นะไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดไว้นะครับ ก็จะอ่าชื่อนะชื่อไฟล์ว่า docker dot dmg นะครับ ตัว dmg ก็คือไฟล์นามสกุลของ Mac เขานะครับสำหรับพร้อมการ setup เลยนะ ก็ขนาดไฟล์ประมาณ หกร้อย กว่าเมกนะครับ หกร้อยสิบห้า เมกนะ ก็โหลดให้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่าสมมุติว่าทุกคนดาวน์โหลดเสร็จแล้วใครยังโหลดไม่เสร็จก็ pause วิดีโอก่อนนะครับ แล้วก็โหลดให้เสร็จก่อนนะครับ เอาละสมมุติว่าทุกท่านดาวน์โหลดเสร็จแล้วผมจะเริ่มดับเบิลคลิกติดตั้งเลยนะครับ ตรงนี้ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะอ่ามันก็จะเริ่มทำการอ่า verify นะฮะตัวไฟล์ไฟล์นี้นะครับ เราทำการ extract ออกมานะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ ตรงนี้พอดีเครื่องผมมันจะช้านิดหนึ่งนะครับทุกคนนะครับเครื่อง Mac ผมมันค่อนข้างจะเก่าแล้ว <laughs> นะเครื่องมันตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับอ่านะผมเอามาทดสอบให้ดูเฉยผมใช้ Windows เป็นหลักนะ ผมใช้ Windows เป็นหลักแต่ว่าเครื่อง Mac ผมก็จะมีไว้ทดสอบนู่นนี่นั่นของผมอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมรอตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าโอเคครับ หลังจากที่ตัว extract แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ จากนั้นเราก็ทำการตั้งโดยการลาก drag and drop นะครับ ตามสไตล์ของ <coughs> macOS นะครับ ก็ลากไปนะครับ ลาก Docker App นะครับ ไปวางบนโฟลเดอร์ Application อย่างนี้ครับ รอเขา setup นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ <coughs> ก็เหมือนเดิมเขาจะ Copy ไฟล์ลงไปนะครับอันนี้คือกำลัง Copy ไฟล์อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีสถานะขึ้นเป็น Copy ไฟล์อยู่ Copy ไปแล้วไฟล์ประมาณ หนึ่งจุดหก จิกนะครับ ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะ ร้อยเสร็จก่อนแล้วก็ไปดูกันต่อนะครับ อ่าโอเค หลังจากที่เรา Copy ตัวไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ ผมน่าจะเสร็จแล้ว ผมก็ปิดลงครับ นี่หลังจากที่คัดลอกเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็จะขออนุญาตปิดนะครับ ตัว Docker ที่มันเอา volume อยู่นะครับ ผมจะคลิกขวาแล้วก็ eject ออกไปครับ <coughs> นี่นะครับตัว Docker Desktop นะครับ มันถูก setup ลงไปแล้วนะครับ เราก็ลองเปิดมันดูนะครับ เข้าไปที่ Finder นะครับ Finder แล้วไปที่ Application นะแล้วลองไปหาดูนะครับ ว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยครับ <coughs> docker dot app นะครับลองดับเบิลคลิกเปิดดูนะครับ ว่าทำงานได้หรือเปล่านะครับก็จะเปิดสักพักหนึ่งนะครับ เครื่องผมมันก็จะช้านิดนึงนะครับใครที่ใช้เครื่องรุ่นใหม่ๆก็น่าจะเร็วเนี่ย ช้าหน่อย แล้วครับ ก็กด Open นะครับ ถ้าทำงานได้นะครับ ตัว Docker ก็จะไปแสดงผลอยู่ด้านบนนะครับ Docker Desktop need privilege access you will be asked to password นะตอบโอเคนะครับ ให้เรากรอก password นะครับ แป๊บนึง password ผิด เอาละนี่ก็น่าจะได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะปิดหน้านี้ไปนะเอาละครับขึ้นมาแล้วครับนี่คือเรียบร้อยเขาจะเริ่ม setup เพิ่มเติมก็คือให้เรายอมรับตัวอ่าตัวอ่าคู่มือการใช้งานเรียกว่าเป็นเทอมนะครับ เป็นเงื่อนไขการใช้งานนั่นแหละเราก็ accept มานะครับ แล้วก็กดปุ่ม accept นะครับ accept เพื่อยอมรับการใช้งาน ก็จะเห็นว่ามันจะขึ้นมาอยู่นะครับปึ๊บนี่ครับเปิดขึ้นมาละรอสักครู่นะครับ จนกว่าสถานะมันจะขึ้นว่า running นะครับตัวนี้คือตัวที่กำลังรันอยู่นะครับ เป็นแม้สถานะตรงนี้คือขึ้นสถานะเป็นกำลัง start อยู่นะครับ Docker Desktop is stop นะครับ ก็คือเดี๋ยวรอมัน start ให้เสร็จก่อนนะนี่ครับสถานะตรงนี้ยังขึ้น stop อยู่นะครับ ก็คือยัง start ไม่จบนะครับ รอสักครู่หนึ่งสักพักใหญ่ๆนะครับอ่าโอเค <coughs> หลังจากรอคอยมายาวนานนะครับ ก็สตาร์ทขึ้นนะ ของใครสตาร์ทไม่ขึ้นก็อาจจะเปิดคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ quit ไปก่อน แล้วก็เปิดใหม่สักทีนะครับ quit Docker Desktop ไปก่อน แล้วก็เข้าไปที่ตัว Finder นะ ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ <coughs> แล้วก็ไปทำการเปิดขึ้นมาใหม่สักทีนึงนะครับ เปิดขึ้นมาใหม่สักทีนึงนะครับ อ่าบางทีครั้งแรกมันอาจจะสตาร์ทไม่ขึ้นนะครับ อาจจะมีบางอย่างนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราจะเจอหน้า get start Docker in few easy step นะครับ ไปกด skip ไปก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น tutorial นะ เป็นสอนการใช้งาน ผมยังไม่ดูแล้วกันนะ ผมจะ skip tutorial ไปเลยนะครับ กดปุ๊บ อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ ตัว Docker เราพร้อมใช้งานแล้วนะครับ สังเกตว่าจะขึ้นสถานะตรงมุมล่างซ้ายว่าตัว engine running นะครับ ตอนนี้คือ run แล้ว หรือจะดูตรง status ด้านบนก็ได้นะ Docker Desktop is running ใช่ไหมครับ สังเกตตรงนี้ อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ ตัว Docker ที่อยู่บน เครื่อง Mac ของเราเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนรู้กันในคลาสได้ละอ่าแล้วก็ปิดลงไปนะครับ มันก็จะคงอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดไว้ตรงนี้อยู่ครับ มันก็ยังคงทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นลองเปิดตัว Terminal ขึ้นมานะครับ อ่าเนี่ย Terminal นะครับอ่าผมใช้ตัว iTerm แล้วกันนะครับ ก็เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองเช็คดูสักหน่อยว่ามีไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไปก่อน ว่าผมเคยเปิดไว้นะครับ ใครเปิด Terminal ค้างไว้ปิดไปก่อน อ่าแล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าจากนั้นนะครับลองพิมพ์ command check version Docker ว่าเจอไหมนะครับ โดยการลองพิมพ์ว่า ว่า Docker version นะครับ D O C K E R นะครับ เว้นวรรคขีดขีด version version นะครับขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า เครื่องนี้นะครับ มี Docker เรียบร้อยแล้วนะครับ เวอร์ชัน ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์จุดแปด นะครับ ก็ เป็นรุ่นเสถียรปัจจุบันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เรียบร้อยสำหรับตัว Docker นะครับ Desktop ที่อยู่บน MacOS นะครับ ผมขออนุญาตปิดไปนะ ทีนี้มาดูเครื่องมือตัวที่สองนะครับ ที่เราจะลงกันก็คือตัว Visual Studio Code นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเขียนโค้ด เขียนคำสั่งต่างๆนะครับ เราจะมาดูกันเราจะลงอะไรบ้างนะครับ ลงส่วนเสริมอะไรบ้าง อ่าอย่างแรกก็คือเราจะดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ มาก็เปิดตัว เบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เข้าไปที่ Google เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลอง search ถ้าใครยังไม่มีนะ ใครที่เพิ่งมาเรียนใหม่กับผมนะครับ ในเครื่อง Mac ของท่านไม่มีก็ให้ search ว่า VS Code นะครับ VS Code นี่คือย่อๆว่า VS Code ก็คือ Visual Studio Code นะครับ เป็นเครื่องมือฟรีที่ Microsoft พัฒนาขึ้นมานะครับ โอเค กดเข้าไปเลยที่ลิงก์แรกที่เจอนะครับ ก็ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่คือตัวของ Mac นะครับ ก็ดาวน์โหลดลงมาในผมมีอยู่แล้วนะครับ ในเครื่องนะครับ ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ทุกท่านก็ดาวน์โหลดลงมาครับ หลังจากดาวน์โหลดลงมาแล้วนะครับ ก็ดับเบิลคลิกติดตั้งไปตาม step นะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะติดตั้ง Visual Studio Code เองได้นะครับ ไม่น่ายากอะไรนะ เพราะว่าเครื่องผมลงแล้วนะครับ ผมจะไม่ลงซ้ำแล้ว มันไม่ยากนะครับ ดับเบิลคลิกปุ๊บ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 เน็ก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 ไปนะครับ ก็แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ เสร็จแล้วลองเปิดขึ้นมานะครับ Visual Studio Code นะนี่ผมลงไว้แล้ว เดี๋ยวผมหานิดนึง นี่ตัวนี้นะครับ Visual Studio Code นะครับ เปิดขึ้นมาเลย หรือไปหาในโฟลเดอร์แอปพลิเคชันก็ได้นะครับ เข้าไปที่ Finder แล้วก็แอปพลิเคชันเนาะ อ่าอันนี้คือผมลงไว้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ลงไปครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต close ตัวงานก่อนไปก่อนนะ อ่า ผมจะปิดตัว งานที่เปิดไว้ก่อน ไปแล้วก็ close folder อ่าเปิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับ จะเจอหน้าจอ Welcome อย่างนี้นะครับจอ Welcome นะครับ เดี๋ยวเราจะลงส่วนเสริมให้กับ Visual Studio Code นิดหนึ่งนะครับ ส่วนเสริมอยู่ที่แท็บนี้นะ ส่วนเสริมเราจะชื่อว่า extension นะครับนี่ถ้าดูในสไลด์ก็คือเราจะมาถึงขั้นตอนตรงนี้ การติดตั้งส่วนเสริมของ Visual Studio Code นะครับ ก็กดไปที่แท็บตรงนี้นะครับ จากนั้นรายชื่อส่วนเสริมที่จะลงในคลาสนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ตัวนี้เท่านั้นนะครับ เป็นส่วนเสริมที่ผมจะใช้ในการ เขียน Docker หรือเรียนรู้ Docker พื้นฐานนะครับ ก็ ลงแค่ ห้า ตัวนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องลง เยอะแยะมากมายอะไรนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ ญาตเปิดตรงนี้เต็มๆนะครับ จะได้เห็นชัดๆ ก็จะเห็นว่าตัวส่วนเสริมเนี่ยก็จะมีชื่อ Beautify นะครับ ตัวแรกนะครับ เราก็มาที่แท็บ Extension ตรงนี้นะครับ ทุกคนมาที่แท็บนี้นะ จากนั้นก็ search นะครับว่า Beautify ตรงนี้ แล้วก็ search หาตัวแรกครับว่า Beautify B E A U T I F Y นะครับ ตัวนี้นะครับเราดูชื่อด้วยนะครับว่าคุณ Hooky คิว อาร์ นะครับ แล้วก็มียอดดาวน์โหลดเยอะๆนะครับ ก็ถูกตัวแล้วกดปุ่ม install ตรงนี้นะครับ นี่กด button install ตรงนี้ หรือ install ตรงนี้ก็ได้นะ นี่คือผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ มันก็เลยไม่แสดงผลขึ้นมานะครับ เครื่องใครที่ยังไม่มีก็ติดตั้งลงไปนะครับ ตัวที่ สอง ก็คือ ตัวที่ชื่อว่า Auto File Name นะครับ ส่วนเสริมเดี๋ยวผมค่อยเล่าในคลาสนะว่าใช้งานอะไรทำงานยังไงนะครับ อันนี้ติดตั้งไว้ก่อนเนาะ ยังไม่เล่าว่าทำอะไรได้บ้างครับ ติดตั้งไว้อย่างเดียวก่อน Auto File Name นะครับ ก็ install ลงไป อันนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่ สาม Material Icon นะครับ น่าจะ ตัวนี้นะครับ นี่นะ ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วผมก็เซตให้เป็นตัวไอคอนหลักไปแล้วเนี่ย ผมก็เลือกเซตตรงนี้ set file icon theme นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ ใครยังไม่เซตก็เซตไปนะครับ เราจะใช้รูปไอคอนด้วยตัว plugin ที่ชื่อว่า Material Icon Theme นะ ไอคอนหน้าไฟล์ต่างๆ จะได้แสดงผลได้สวยๆนะครับ แล้วก็ตัวที่ สี่ นี่เป็นพระเอกของงานนี้เลยคือตัว Docker นะ เป็นส่วนเสริมที่ชื่อว่า Docker นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ Microsoft เป็นเป็นคนพัฒนาขึ้นมาเองเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามียอดดาวน์โหลด สิบ ล้านครั้งเลยนะครับ ก็ install ได้เลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์ในการทำงานกับ Docker นะครับ โอเคตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว One Dark Pro นะครับ เป็น template นะ หรือเป็นธีมนั่นเอง เป็นธีมของโปรแกรม Visual Studio Code โปรแกรมที่เรากำลังใช้ตัวนี้แหละ ก็ผมจะใช้ธีมตัวนี้นะครับ One Dark Pro นะ ทุกคนก็ติดตั้งไปแล้วก็เลือกใช้ไว้เลยก็ได้นะครับ หลังจากที่เราลงครบแล้วนะครับ เมื่อเราสังเกตที่มุมที่แถบบาร์ด้านซ้ายมือนะครับ เราจะเจอเครื่องมือตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Docker นะครับ ทุกคนลองคลิกเข้าไปดูนะครับ อันนี้จะขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่คือตัวเครื่องมือที่เรา set up ไว้ที่ชื่อว่า Docker จาก Microsoft นะครับ จะขึ้นไอคอนมาอย่างนี้ ถ้าของใครไม่ขึ้นนะครับ คลิกขวาที่แท็บด้านข้างตรงนี้ครับ เอาเมาส์คลิกขวาบริเวณนี้ที่ว่างๆนะครับ แล้วก็check box ตรง Docker ตรงนี้ครับเขาก็จะแสดงผลเป็นไอคอนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ใช้กันในคลาสนะครับมามันจะโชว์พวกการแสดงผลพวกคอนเทนเนอร์พวก Image อ่าพวก Registry Network Volume อะไรพวกนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันว่าแต่ละตัวคืออะไรใน Docker ครับ แล้วมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ setup บนอ่า MacOS นะครับ ใครที่ใช้เครื่อง Mac อยู่ลองติดตั้งนะครับ Start ตัว Docker ตัวนี้ให้มัน running ไว้ให้ได้นะครับ แล้วก็ลง Visual Studio Code แล้วก็ลงส่วนเสริมตามที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะ ก็แค่นี้ครับ ก็จะถือว่าเป็นอันพร้อมสำหรับการเรียนรู้สำหรับคอร์ส Docker ที่จะมาถึงในวันเสาร์นี้นะครับ แล้วเจอกันในคลาสนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนเข้ามานะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนได้เรื่อยๆอยู่นะครับ แล้วเจอกันในคลาสเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ไปแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ